กันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ วันที่พระเจ้าทรงสร้าง เพื่อให้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีและเบิกบานในพระองค์ เอเมน เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะ อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะว่าได้มีการจัดงานประกาศนะคะ ใช้เนื่องในโอกาสของวันคริสต์มาสเนี่ย มาทำเป็นจัดงานประกาศที่คริสตจักรยุคพระคุณไทรโยคเมื่อวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ร่วมนมัสการพระเจ้ากับคริสตจักรที่ไทรโยคนะคะ ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้ที่เราจะมาสามัคคีธรรมกันทางออนไลน์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานผ่านไปด้วยสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า มีพี่น้องในตำบลท่าเสานะคะ ก็มาร่วมงานกันมากกว่า 700 คนนะ ก็ขอบคุณพระเจ้า อาหารพอนะคะ อาหารนี่คือเหลือ อาหารเหลือด้วย อาหารไม่ขาด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มค่ะ เสื้อผ้ามือสองที่เอามาแจกของขวัญอะไรเงี้ย ก็คือทุกคนได้กันไปอย่างขอบคุณพระเจ้าเลย แล้วก็ยังมีเหลืออยู่ด้วยที่สำหรับที่เราก็จะเก็บไว้สำหรับการจัดงานในช่วงของวันเด็กต่อเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆ สำหรับที่พระเจ้าได้ให้เราได้รับใช้พระองค์ ได้ทำงานนี้ด้วยกัน ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อส่งของมาร่วมงานนะคะ แล้วก็นำอาหาร นำของใช้ นำของขวัญต่างๆ ที่มาร่วมแจก ไม่ว่าจะเป็นเงินถวาย คำอธิษฐาน การมาร่วมงานนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านเลย ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆ ที่เราได้ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยจัดงานประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็พี่น้องที่ได้รับความรอดที่เป็นผู้ที่มาครั้งแรกก็หลายร้อยคนอยู่นะคะ ก็มีคนมาที่ยังไม่เคยมาเลยเนี่ยเยอะ แล้วก็ผู้คนก็ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซู แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่ทีมงานนะคะ ที่มาร่วมงานก็เดินทางไปร่วมงาน แล้วก็เดินทางกลับกันอย่างปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเพื่อให้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีและเบิกบานในพระองค์ เอเมนนะ พระเจ้าทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราเสมอ เราขอบคุณพระเจ้าจริงๆ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้ามอบให้กับเราทำ แล้วก็ให้เราได้มีส่วนในการถวายงานให้กับพระองค์ในทุกๆ อย่างในชีวิตของเรา อะไรก็ตามที่ เราทำนะ ที่พระเจ้าอนุญาตให้เราทำ ให้เราทำด้วยความชื่นชมยินดีและทำด้วยความเต็มใจ เอเมนนะ ขอบคุณพระเจ้า ก็ในวันงานนะ เราเองก็ช่วยงานทำหลายอย่างอยู่ แล้วก็มีการประกาศข่าวประเสริฐเป็นแบบสั้นๆ ในซุ้มต่างๆ ด้วย เราจะมีซุ้มสอยดาว แล้วก็ก่อนที่ผู้ที่มาร่วมงานจะเข้าสู่การสอยดาว ซึ่งมีรางวัลดีๆ เยอะแยะมากมายเนี่ยนะ ผู้ที่จะรับบัตรสอยดาวก็จะรับคำอธิษฐานแล้วก็เล่าเรื่องราวพระเยซู หรือว่าที่มาของวันคริสต์มาสให้ฟังก่อนสักนิดหน่อย ก็เขาก็จะได้ไปสอยดาวกันนะ แล้วก็ได้อยู่ซุ้มนั้นด้วย แล้วก็ได้รับใช้พระเจ้าในเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐในค่ำคืนนั้นด้วย ก็เลยไม่ได้มีโอกาสนะที่จะถือโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอให้กับพี่น้องดูบรรยากาศทั่วไปในงาน แต่ก็มีถ่ายไปสองคลิปเล็กๆ เนาะ ให้พอเห็นว่าตอนนี้เรามานี่ทำอะไรยังไงกันเนาะ ก็จะบอกว่างานคริสต์มาสที่จัด เดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> ที่จัดที่ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยคเนี่ย จัดมาตั้งแต่ปี 2015 นะ ปีนี้คือปี 2025 ก็จัดมาเป็นประมาณ 10 ปีแล้วเนาะ จัดอย่างต่อเนื่องทุกปี ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ด้วย คือเป็นงานของพระเจ้า เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า พระองค์ก็จะทรงจัดเตรียมจัดหาเอง เราก็เริ่มต้นทำกันด้วยความเชื่อ งานประกาศข่าวประเสริฐเป็นงานของพระเจ้าที่ให้เราได้ร่วมมือกับพระองค์ทรงทำ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ เราเองก็เป็นวิญญาณที่มีความคิดจิตใจ แล้วก็อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ ดังนั้นทุกการงานเนี่ย มันก็จะต้องมีทั้งสามส่วนเนี้ยเกิดขึ้น ก็คือฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายเนื้อหนัง แล้วก็ความคิดนะคะ ที่จะเกิดการงานขึ้น การประกาศข่าวประเสริฐเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณใช่ไหม แต่ผู้ที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐ เอาข่าวประเสริฐออกไปก็คือจะต้องเป็นฝ่ายร่างกาย ฝ่ายเนื้อหนังถูกไหม ที่เราจะทำการประกาศข่าวประเสริฐ ก็เมล็ดก็ได้ถูกหว่านลงไปนะ ยังชาวท่าเสาในทุกๆ ปี ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าได้รับเกียรติและขออธิษฐานอวยพรพี่น้อง ประมาณ 700 กว่าคนที่เข้ามาในงาน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ผู้ชายผู้หญิง ให้เมล็ดพระวจนะของพระเจ้าเติบโตขึ้นในหัวใจของพวกเขา ให้เขาเข้ามาพึ่งพาพระองค์ มาหาพระองค์ ติดสนิทกับพระองค์ และเติบโตขึ้นในพระองค์ จนถึงสุดท้ายแล้ว เขาได้ติดตามพระองค์และได้ไปสวรรค์อยู่กับพระองค์นิจนิรันดร์กาล เอเมน สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน เอาละ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันแบ่งปันนะคะ เล่าคำพยานนะคะ หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันเหมือนอย่างเคยนะ ในช่องนี้เนี่ย ในช่อง Household of Love Ministry Online เนี่ย จะเป็นช่องทางที่ ไม่ได้สอนพระคัมภีร์นะคะ หากว่าพี่น้องอยากจะเรียนพระคัมภีร์ เรียนมัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น เรียนปฐมกาล เรียนภาคพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาใหม่ เรียนพระคัมภีร์อะไรแบบนี้ก็มีสอนนะคะ เยอะแยะเลย พี่น้องก็ลองหาดู แต่ว่าสำหรับช่องทางนี้เนี่ย บางคนอาจจะบอกว่ามาฟังทีไรนะ ก็เป็นการแบ่งปันเล่าเรื่องหนุนจิตชูใจ มีคำพยาน อ่านพระคัมภีร์ นมัสการพระเจ้ากันเหมือนกลุ่ม เหมือนกับกลุ่มสามัคคีธรรมเนาะ แต่ว่ามันผ่านออนไลน์เท่านั้นเอง สำหรับช่องนี้แล้วเนี่ย สำหรับสายฝนแล้วเนี่ย ก็ถนัดเนาะ ถนัด แล้วก็ถนัดในเรื่องของการแบ่งปันถ้อยคำพระเจ้าเพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าอธิษฐาน อธิษฐานด้วยกัน เป็นเพื่อนอธิษฐาน แบ่งปันวิธีการนำถ้อยคำพระเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน มีคำพยานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต เมื่อเราเจอกับปัญหา เรานำถ้อยคำพระเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไง พระเจ้าช่วยยังไง แบบนี้นะคะ แต่จะไม่ได้สอนพระคัมภีร์นะคะ ถ้าพี่น้องชอบและอยากเรียนพระคัมภีร์ก็ลองหาช่องทางที่เรียนพระคัมภีร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางนี้เราก็จะแบ่งปันกันแบบนี้ ส่วนเรื่องการร้องเพลงนมัสการก็เล่าให้ฟัง เพราะบางคนก็เขียนเข้ามาว่า ร้องอะไรเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะ แน่นอนว่าเราไม่ใช่นักร้องนะ เราไม่ได้อยู่ทีมนมัสการใดๆ แต่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในพระองค์ แล้วก็ร้องเพลงนมัสการนั่นแหละ ทีนี้เราก็จะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าในแบบที่เราร้องได้ เพราะว่าประเด็นคือเราอาจจะร้องไม่ค่อยถูกคีย์ ร้องไม่ตรงเนื้อ หรือร้องเสียงทำนองไม่ค่อยถูกต้อง แต่หัวใจเราอะ เราอยากจะนมัสการพระเจ้า แล้วก็เพลงนมัสการพระเจ้า พี่น้องก็อาจจะไม่เคยได้ยินเพลงที่เราร้อง เพราะว่าเพลงนมัสการพระเจ้าก็มีเยอะแยะเลย แต่ก็อยากให้พี่น้องมองถึงเนื้อหานะว่าเรามานมัสการพระเจ้าร่วมกัน หากว่าชอบก็กดติดตามแล้วก็ร่วมนมัสการพระเจ้า อ่านพระวจนะแบ่งปันกันได้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับผู้ที่มาพบเข้าแล้วไม่ใช่ เราไม่ได้อยากฟังข้อความเหล่านี้ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องฟังนะคะ ก็ไม่ต้องมาว่ากัน แต่ถ้าอยากว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกนั่นแหละเนาะ ถ้าอยากจะเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็สิทธิ์ของท่านเลย แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่า คือช่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราเป็นเพียงผู้เชื่อคนหนึ่ง ซึ่งอยากจะแบ่งปันเท่านั้นเอง และเราเชื่อในความรักของพระเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าดีกับเรามากๆ เราได้รับการอวยพร เราได้รับการช่วยจากพระผู้ช่วยให้รอดมาตลอดชีวิตของเรา ตั้งแต่เราได้เริ่มต้นรู้จักกับพระเยซูในปีคริสตศักราช 2000 วันที่ 21 กันยายนเนี่ย 25 ปีที่แล้วเนี่ย เราก็ได้รับพระพร ได้รับความเข้มแข็ง สติปัญญา ชัยชนะ คำตอบจากคำอธิษฐานมาโดยตลอด และในฐานะผู้เชื่อก็คือผู้ที่สามารถที่จะประกาศเรื่องราวของพระองค์ได้ เราเป็นผู้เชื่อในพระเยซู เราก็คือทูตของพระคริสต์นั่นเอง ดังนั้นในฐานะทูตของพระคริสต์เราอยู่ก็เพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อให้ข่าวประเสริฐนี้ออกไป เพื่อที่จะหนุนจิตชูใจผู้คนที่เชื่อในพระเยซูแล้ว เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูแล้ว เคยได้ยินได้ฟังการประกาศเรื่องของพระเยซู เคยไปงานคริสต์มาส เคยร้องเพลงคริสต์มาสแต่ไม่รู้ความหมาย เคยได้รับใบปลิว แต่อยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง อะไรก็ตาม เราคือช่องนี้ที่นี่สำหรับตอบโจทย์เหล่านี้หมดเลยว่าเมื่อเราได้รู้จักกับพระองค์แล้วเนี่ย แล้วยังไง มันจะไม่เหมือนเดิมยังไง แล้วมันอะไรคือสิทธิพิเศษที่เราได้รับจากการเป็นลูกของพระเจ้า นั่นแหละก็คือการแบ่งปันในช่องนี้นะ พระเจ้าพระบิดา เราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน เราขอสรรเสริญพระองค์ นมัสการพระองค์ บูชาพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ วันที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อให้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีและเบิกบานในพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่พระองค์ประทานให้กับเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมจัดหาที่พระองค์ประทานให้กับเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่ม ขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัว ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เราไม่รู้ พระเจ้าพระบิดา เราขอสารภาพบาปและกลับใจใหม่จากความคิด การกระทำและคำพูดที่ไม่ถูกต้อง ขอรับการชำระโดยพระโลหิตพระเยซู เราอธิษฐานขอมอบเวลาแห่งการแบ่งปันพระวจนะ การนมัสการและการอ่านพระคำนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอพระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของพวกเรา ในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นในชีวิตของพวกเรา ขอพระคุณความสามารถให้กับเราในการฝึกฝน นำพระวจนะของพระเจ้ามาฝึกฝนในชีวิตประจำวัน ใช้ในชีวิตประจำวันและเกิดผลถวายเกียรติพระเจ้า เอเมน ฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เอเมน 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 คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในรางหญ้า พระเยซูบังเกิดในรางหญ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซูคริสต์ พระผู้ไถ่ได้มาบังเกิด เอเมน ดึกดื่นคืนนั้น สวรรค์สวยเด่นด้วยแสงดาวนภาพราวพราง พระเยซูคริสต์มาบังเกิด นานมานักหนา ชาวโลกต้องโศกและทุกข์ทน ไม่เคยหลุดพ้น จิตสับสนและแนงนาย จึงทรงได้โปรดมาโลกเหล่านี้จึงชื่นชม บันดาลฟ้ามืดคืนรุ่งด้วยแสงตะวัน เราขอบูชา วันทากราบไหว้พระเยซู คืนนั้นชาวสวรรค์ร่วมกันถวายพระพร คืนนั้นสุขสันต์ข้ามคืนแห่งคำสัญญา ข้ามคืนแห่งคำสัญญา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซูคริสต์พระ